ไอ้ตอน 40 เนี่ยเป็นปัญหาการเติบโต แต่อันเนี้ยเป็นวิกฤตถ้าเผื่อจะเล็กตอนนี้ยังไม่เป็นวิกฤตนะ แต่มันมีความเสี่ยงที่จะเข้าสู่วิกฤตที่จะเป็นวิกฤต เศรษฐกิจเงินฝืดอะพูดง่ายๆก็คือเศรษฐกิจที่มีการเติบโตต่ำราคาสินค้าลดลง ไม่แล้วก็ไม่มีการลงทุน แต่ตอนเนี้ยมันเป็นปัญหาที่ว่าเศรษฐกิจไม่ได้เติบโตมานานพอสมควร ต่อเนื่องมาเป็น10 ปีอัตราการขยายตัวที่ต่ำ ประมาณ 2-3% เนี่ยมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจไม่มีรายได้นะครับ ไอ้ตอน 40 เนี่ยเป็นปัญหาการเติบโตแต่อันเนี้ยเป็นวิกฤตถ้าเผื่อจะเล็กตอนนี้ยังไม่เป็นวิกฤตนะแต่มันมีความเสี่ยงที่จะเข้าสู่วิกฤตที่จะเป็นวิกฤต เศรษฐกิจเงินฝืดอะ งั้นปัญหาของเราก็คือว่าถ้าเราไม่สามารถแก้ในเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจได้เนี่ย ระบบเศรษฐกิจเราก็จะเข้าไปสู่เศรษฐกิจแบบเงินฝืดเป็นเศรษฐกิจคล้ายๆกับของญี่ปุ่นเมื่อประมาณสัก20 ปีที่ผ่านมาคล้ายๆกันเลย อันนี้ก็คือความเสี่ยงว่าถ้าเผื่อเราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจได้เนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งที่เป็นความเสี่ยงเลยล่ะที่เราอาจจะไปสู่วิกฤตอีกประเภทหนึ่ง ก็คือเป็น วิกฤตความสามารถในการชำระหนี้ที่เกิดจากรายได้ที่ไม่เติบโต
ค่ะในช่วงนั้นนะคะแน่นอนว่าเป็นภาพที่เชื่อว่าอาจารย์เนี่ยจดจำได้ไม่ลืมอยู่แล้วนะคะแต่ว่าพวกเราในเจเนอเรชันใหม่นะคะอาจจะไม่ได้ทันกับเหตุการณ์เพียงแต่ว่าได้รับการบอกเล่านะคะว่าเป็นหายนะทางการเงินครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะคะทุกๆปีเราก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะแล้วก็ฟังสิ่งที่เป็น บทเรียนฟังในสิ่งที่เป็นสถานการณ์ซึ่งเกิดขึ้นในตอนนั้นนะคะสำหรับในปีนี้ที่ชวนอาจารย์คุยนะคะเพราะว่ามันดูมีความเสี่ยงมากขึ้นนะคะที่เราจะ กลับไปเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอีกครั้งนะคะด้วยสภาพที่กีตาร์ได้เล่าให้ฟังในช่วงของต้นรายการนะคะอาจจะขอฟังมุมมองของอาจารย์ก่อนนะคะว่าเหตุการณ์ในวันนั้นแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันเหมือนหรือว่ามันต่างกันยังไงคะอาจารย์
27 ปีนี้ก็นานมันมากเลยนะแต่ว่าโจทย์ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่าเศรษฐกิจไทยมีความเสี่ยงเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจหรือไม่นะครับ ในช่วงนั้นมันเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งในช่วงนั้นเป็นช่วงที่เศรษฐกิจไทยเติบโตมากนะครับ แล้วก็พูดได้ง่ายว่าเป็นเศรษฐกิจที่ใช้จ่ายเกินตัว แล้วความสามารถในการใช้จ่ายเกินตัวเนี่ยมันก็มาจากการกู้หนี้ โดยภาคธุรกิจกู้หนี้เป็นเงินตราต่างประเทศเพราะฉะนั้นเราจะมีหนี้ต่างประเทศสูง ประมาณ 100 billion US นะครับช่วงนั้น แล้วก็เศรษฐกิจไทยก็เติบโตแต่ว่าช่วงที่มันจะเกิดปัญหาขึ้นมาก็คือว่าไอ้เงินที่เรากู้เข้ามาเนี่ยมันไม่ได้เอาไป ใช้ประโยชน์อย่างดีเท่าที่ควร แล้วตอนนั้นความหวังของการชำระคืนหนี้เนี่ยมันก็มาจากเรื่องของการส่งออก ซึ่งประเทศไทยตอนนั้นก็เป็นประเทศที่มีการส่งออกได้ค่อนข้างจะดี แต่พอ เราใช้จ่ายเกินตัวเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาสองสามอย่างขึ้นมา หนึ่งก็คือแน่นอนเศรษฐกิจโตมากนะครับ อันที่สองก็คืออัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้น และอันที่สามก็คือว่าเรามีการขาดดุล บัญชีเดินสะพัดสูง ผมจำได้เลยตัวเลขมัน 777 ก็คือ growth 7% นะ ตอนนี้เรา 2% เนี่ยสมัยก่อนได้ growth 7% อัตราเงินเฟ้อตอนนั้นก็ประมาณ 6-7% และการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดก็ประมาณ 6-7% ของ GDP ซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวพอสมควร แต่ก็หวังว่าการส่งออกเนี่ยจะสามารถขยายตัวแล้วก็นำเงินตราต่างประเทศเข้ามา ที่จะชำระหนี้เหล่านั้นได้ แต่พอเงินเฟ้อสูงขึ้นเนี่ยความสามารถในการส่งออกของเราก็ถูกกระทบถูกไหมครับเพราะต้นทุนเราแพง นะครับ ก็เลยทำให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนไหว แล้วก็นำมาสู่ไอ้การที่ค่อนข้างจะแต่ว่าตัวที่เป็น anchor สำคัญที่ทำให้นักลงทุนยังเชื่อมั่นอยู่ ก็คือระบบอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ซึ่งตอนนั้นเป็นระบบอัตราแลกเปลี่ยนคงที่นะครับ ก็คือตอนนั้นประมาณ 25 บาทต่อ1ดอลลาร์ถ้าจำไม่ผิด แล้วพอ ไอ้ความเชื่อมั่นเหล่านี้มันเริ่มถูกกระทบมากๆ ก็เกิดเงินทุนไหลออก พอเกิดเงินทุนไหลออกเนี่ยมันก็สร้างแรงกดดันต่อตัวค่าเงินบาทและในที่สุดก็ถึงจุดที่จะต้องมีการลอยตัวค่าเงิน เพื่อที่จะแก้ไขปัญหา หลังจากการลอยตัวค่าเงินเนี่ยมันก็ทำให้เศรษฐกิจกลับมาสู่ความสมดุลได้ค่อนข้างเร็ว ผมจำได้ว่าเราลอยตัววันที่ 2 กรกฎาคมปี 40 ใช่ไหม ภายในเวลาไม่ถึง 4 เดือน หลังจากนั้นมาประมาณต้นเดือนตุลาคมเนี่ย ตัวเลขการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดของไทย ซึ่งสมัยก่อนหน้านั้น 4-5 เดือนเนี่ยเคยติดลบประมาณ 6-7% ของ GDP เนี่ยกลับมาเป็นการเกินดุล เพราะว่าเราสามารถที่จะส่งออกได้สินค้าได้เยอะขึ้น จากที่ค่าเงินเราอ่อนลง เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันก็ทำให้ตัวเสถียรภาพในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเรื่องของดุลเดินสะพัดเนี่ยกลับมาฟื้นตัวค่อนข้างเร็ว แต่ความเสียหายที่มันลากยาวก็เพราะว่าพอค่าเงินมันเปลี่ยนเงินบาทอ่อนลงไป ถึงประมาณ 30-40 กว่าบาทเนี่ยมันก็เลยทำให้คนที่กู้หนี้เงินตราต่างประเทศเข้ามา แล้วก็ไม่ได้ประกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนเอาไว้ ก็คิดว่าจะเป็นในอัตราแลกเปลี่ยนคงที่นะครับ forever คล้ายๆกับว่าก็เลยไม่ได้ประกัน ก็เกิดการขาดทุนใช่ไหม เพราะว่าเงินดอลลาร์เงินที่จะต้องชำระคืนเนี่ยมันต้องซื้อดอลลาร์เนี่ยก็ต้องใช้เงินบาทเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นบริษัทที่กู้เงินเข้ามาเนี่ยก็เกิดภาวะขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน ซึ่งเป็นบริษัทขนาดใหญ่ๆทั้งนั้นนะที่กู้เงินเข้ามา มันก็เลยทำให้เขาไม่มีเงินที่จะไป ชำระ นะครับซึ่งเขาก็กู้ผ่านตัวธนาคารพาณิชย์นะ แต่ธนาคารพาณิชย์ไปกู้ดอลลาร์มาเนี่ยธนาคารพาณิชย์ก็ประกันความเสี่ยงดอลลาร์เอาไว้เรียบร้อย แต่ว่าตัวผู้ประกอบการเองที่ขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ ชำระคืนแบงก์ได้นะครับ ก็เลยทำให้ เกิดตัวเลข NPL ที่สูง แล้วตัวเลข NPL ที่สูงเนี่ยก็กระทบฐานะทางการเงินของระบบธนาคารพาณิชย์ ก็เลยเกิดการลุกลามขึ้นมาจากปัญหาหนี้ มาเป็นเรื่องของปัญหาความมั่นคงของสถาบันการเงิน ก็นำไปสู่การเกิดเป็นวิกฤตเศรษฐกิจการเงินขึ้นมา แล้วก็มีการปิดสถาบันการเงินกันพอสมควร ทั้งบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ด้วยในคงประมาณ50กว่าแห่งนะครับเท่าที่จำได้ ก็ใช้เวลาพอสมควรในการปรับตัว แต่หลังจากนั้นก็มีการแก้ไขปัญหา คิดว่าทำใน3เรื่องที่สำคัญอันแรกก็คือแก้ไขในเรื่องของตัวระบบ การทำนโยบาย ก็นำระบบนโยบายการเงินแบบมีอัตราเงินเฟ้อเป็นอะไรนะเป็นเป้า inflation targeting เนี่ยเข้ามา แทนที่ระบบตัวนโยบายการเงินเดิม ระบบอัตราแลกเปลี่ยนก็เปลี่ยนจากคงที่มันมาเป็นลอยตัว แล้วก็มีการปฏิรูประบบสถาบันการเงิน ทั้งการกำกับดูแลและการตรวจสอบ และท้ายสุดก็คือปฏิรูปในเรื่องของระบบธรรมาภิบาลในภาคธุรกิจ ใน3เรื่องนี้มันก็เลยวางพื้นฐาน ให้กับการเติบโตของเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นในช่วงนั้นมันเป็นปัญหาของเศรษฐกิจที่เติบโตจนสร้างความเสี่ยง ต่อ ความมีเสถียรภาพของเศรษฐกิจ แต่ตอนนี้มันเป็นปัญหาที่ว่าเศรษฐกิจไม่ได้เติบโตมานานพอสมควร ต่อเนื่องมาเป็น10 ปีอัตราการขยายตัวที่ต่ำ ประมาณ 2-3% เนี่ยมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจไม่มีรายได้นะครับ สาเหตุหนึ่งที่เราไม่มีรายได้ก็เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเราไม่มีการลงทุน เมื่อเราไม่มีการลงทุนเนี่ยเราก็ไม่มีความสามารถที่จะส่งออกสินค้าใหม่ๆไม่มีนวัตกรรมไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นภาคการผลิตของเราเนี่ย ก็เล็กลง แล้วก็ทำให้ รายได้ไม่สามารถที่จะเติบโตได้โตประมาณ 2-3% อำนาจซื้อในระบบเศรษฐกิจก็ลดลง ก็สร้างแรงกดดันขาลงต่อราคาสินค้านะครับ มันก็เลยเป็นปัญหาที่ว่าตอนนี้มันเป็นความเสี่ยงของการเกิด ภาวะเศรษฐกิจแบบ deflation หรือเงินฝืดอ่ะก็คือทุกอย่างมันชะลอหมด มันก็เลยเป็น อีกฟากหนึ่งเลยฝั่งตรงข้ามเลยนะของสองปัญหา ในตอน 40 เนี่ยเป็นปัญหาการเติบโตแต่อันเนี้ยเป็นวิกฤตถ้าเผื่อจะเล็กตอนนี้ยังไม่เป็นวิกฤตนะแต่มันมีความเสี่ยงที่จะเข้าสู่วิกฤตที่จะเป็นวิกฤต เศรษฐกิจเงินฝืดอ่ะพูดง่ายๆก็คือเศรษฐกิจที่มีการเติบโตต่ำราคาสินค้าลดลง ไม่แล้วก็ไม่มีการลงทุนนะครับ อันนี้ก็คือความเสี่ยงสองด้านที่แตกต่างกัน นั้นสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างเมื่อ 21 ปีที่แล้ว
ค่ะ ส่วนที่เป็นสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะที่เงินเฟ้อต่ำนะคะจนจะเป็นเงินฝืดแล้วก็เศรษฐกิจฝืดเคืองโตช้านะคะ10ปีเนี่ยค่าเฉลี่ยเราโตได้ไม่ถึง 2% เท่านั้นเองนะคะแล้วมันยังมีสิ่งที่เป็นปัญหาซ่อนอยู่ในระบบตรงที่ว่าช่วงที่เศรษฐกิจโตต่ำเนี่ยรายได้คนไม่เพิ่มนะคะกำลังซื้อก็ถดถอยกำลังที่จะผ่อนจ่ายชำระหนี้สินนะคะก็น้อยลงตามไปด้วยนะคะทำให้เรามีความหมายอีกอย่างหนึ่งที่ดูเหมือนว่าหลายฝ่ายกำลังเป็นห่วงตอนนี้ก็คือเรื่องของหนี้นะคะทั้งหนี้ภาคครัวเรือนที่สูงมาก 91% นะคะแล้วก็หนี้ภาครัฐเราก็ขึ้นเกิน 60% ไปแล้วนะคะหนี้เอกชนก็ไม่ใช่น้อยเลยตอนนี้นะคะอาจารย์ เป็นห่วงสถานการณ์เรื่องหนี้ในช่วงที่เศรษฐกิจโตต่ำแบบนี้ยังไงบ้างคะมันเป็นสัญญาณที่อาจจะพาเราไปสู่วิกฤตอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า
ครับคือวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย โดยนิยามนะ มันเป็นวิกฤตที่เกิดจากการก่อหนี้เป็นสำคัญ นะครับ ของเราปี 40 เนี่ยก็คือก่อหนี้ต่างประเทศโดยภาคธุรกิจใช่ไหม แล้วก็เกิดปัญหาขึ้นมาเมื่อค่าระบบอัตราแลกเปลี่ยนมันเปลี่ยนความสามารถในการชำระหนี้ทำไม่ได้ก็เลยเกิดเป็นวิกฤตขึ้นมา คราวนี้เราก็มีเศรษฐกิจที่โตต่ำต่อเนื่องภาคธุรกิจก็ต้องการที่จะลงทุน แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะลงทุนได้เพราะว่าแนวโน้มเศรษฐกิจมัน ไม่โตเลย แต่ขณะที่ภาคครัวเรือนรายได้ต่ำแต่ก็มีความต้องการที่จะใช้จ่าย ก็เลยต้องกู้ยืมจากแบงก์เพราะฉะนั้นไอ้การกู้ยืมจากธนาคารพาณิชย์เนี่ยทำให้หนี้ภาคครัวเรือนสูงขึ้นสูงขึ้นจนกระทั่งขณะนี้ถึงจุดที่ว่าพูดง่ายๆเป็น limit แล้วล่ะเป็นจุดที่จะไปต่อไม่ได้ส่วนภาครัฐเองก็ใช้วิธีการใช้จ่ายเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ตัวเลขก็สูงขึ้นสูงขึ้นตอนนี้ก็ประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP เพราะฉะนั้นปัญหาของเราก็คือว่าหนี้ของภาคธุรกิจเนี่ยถ้าผมจำได้นะ ตัวเลขสภาพัฒน์เคยอ้างประมาณ 70% ของ GDP ก็คือหนี้ที่ภาคธุรกิจกู้แล้วก็นำไปลงทุนนำไปอะไรเพราะฉะนั้นทั้ง3 sector เนี่ยก็คือรัฐบาลครัวเรือนและภาคเอกชนเนี่ย ก็มีหนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือว่าบางคนก็อาจจะบอกว่าหนี้ก็ยังไม่น่าไม่ยังไม่สูงมากมั้งประมาณ 60-70% ของ GDP ถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าที่จริงแล้วเราดู absolute ไม่ได้นะ เราต้องดูเทียบกับความสามารถในการชำระหนี้ของเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเศรษฐกิจเราโตประมาณ 2-3% ของ GDP เนี่ย ผมคิดว่าระดับหนี้ขนาดนี้ก็หืดขึ้นคอแล้วถูกไหมผมไม่สามารถที่จะ generate รายได้
ค่ะ
มาชำระหนี้งั้นปัญหาของเราก็คือว่าทำยังไงให้เศรษฐกิจมีการขยายตัวดีกว่านี้ทำให้ครัวเรือนรัฐบาลแล้วก็ภาคธุรกิจมีรายได้ที่จะสามารถที่จะชำระคืนภาระหนี้ที่ได้ก่อไว้ งั้นปัญหาของเราก็คือว่าถ้าเราไม่สามารถแก้ในเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจได้เนี่ย ระบบเศรษฐกิจเราก็จะเข้าไปสู่เศรษฐกิจแบบเงินฝืด เป็นเศรษฐกิจคล้ายๆกับของญี่ปุ่นเมื่อประมาณสัก20 ปีที่ผ่านมาคล้ายๆกันเลย ก็คือว่าเศรษฐกิจโตต่ำรายได้ลดลง ไม่มีอำนาจซื้อใช่ไหมนี่เหมือนของเรานะภาคธุรกิจก็ต้องปรับตัว โดยการพยายามตัดรายจ่ายต่างๆก็นำมาสู่ค่าจ้างแรงงานที่ลดลง ทำให้คนที่ต้องการทำงานก็หางานที่ดีทำไม่ได้ ค่าจ้างลดลงก็ไม่อยากทำงานภาคธุรกิจก็ต้องไปเอาคนจากต่างประเทศเข้ามาใช่ไหมที่พร้อมที่จะทำงานในอัตราค่าจ้างที่ถูกกว่าแล้วก็ทำให้คนที่ เป็นคนไทยนะครับไม่สามารถที่จะมีโอกาส ในการหารายได้ เมื่อไม่มีอำนาจซื้อในประเทศภาคธุรกิจก็ไปลงทุนในต่างประเทศเราก็จะเห็นตัวเลขอยู่เสมอนะว่าภาคธุรกิจไทย ไปลงทุนแล้วก็เมื่อไม่มีกำลังซื้อพวกราคาสินค้าราคาสินทรัพย์ราคาที่ดิน ต่างๆก็ลดลงบริษัทก็เริ่มปิดงานเนี่ยมันก็เป็นอาการเลยนะที่คุณกีตาร์พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยมันก็เป็นอาการคล้ายๆกันอันนี้ก็คือความเสี่ยงว่าถ้าเผื่อเราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจได้เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเป็นสิ่งที่เป็นความเสี่ยงเลยล่ะที่เราอาจจะไปสู่วิกฤตอีกประเภทหนึ่ง ก็คือเป็น วิกฤตความสามารถในการชำระหนี้ที่เกิดจากรายได้ที่ไม่เติบโต ซึ่งจะกระทบทั้งรายได้ของภาครัฐเองเรื่องภาษีนะ กระทบทั้งรายได้ของภาค ธุรกิจในเรื่องของการค้าขายสินค้า แล้วก็กระทบตัวรายได้ของครัวเรือนนะครับอันนี้เป็นความเสี่ยงที่เราจะ ต้องให้ความสำคัญมาก
ค่ะ คือมันจะไม่เป็นวิกฤตฟองสบู่ที่โตเร็วร้อนแรงแล้วก็ bubble เหมือนช่วงปี 40 หรือว่า .com crisis นะใช่ไหมว่าคือมันจะโตต่ำแล้วก็ค่อยๆหดตัวลงเรื่อยๆนะคะซึมแล้วก็
ใช่
เรียกว่าคือเราจะเจอสิ่งที่เรียกว่าคล้ายๆกับทศวรรษที่สาบสูญแบบที่ญี่ปุ่นเจอแบบนั้นน่ะเหรอคะอาจารย์
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นผมคิดว่าเป็นความเสี่ยงเลย แล้วเราก็มีอาการใกล้ๆญี่ปุ่นอีกเรื่องหนึ่งนะ เรื่องสังคมสูงวัยนึกภาพออกใช่ไหมญี่ปุ่นก็จะมีสองปัญหาเนี้ย แล้วก็บริษัทเขาบริษัทธุรกิจญี่ปุ่นก็เลยต้องย้าย location ไปลงทุน ในต่างประเทศเพื่อที่จะหากำลังซื้อ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูตัวอย่างของญี่ปุ่นเนี่ยอาการจะออกมาแบบนี้เลยนะก็คือราคาสินค้าลดลงจากอำนาจซื้อที่ลดลง บริษัทไม่สามารถที่จะผลิตสินค้าได้มากพอเพราะอำนาจซื้อต่ำก็ต้องตัดค่าใช้จ่ายถูกไหม ก็นำไปสู่ค่าจ้างแรงงานที่ลดลง แล้วก็เมื่อตลาดและเมื่อคนในประเทศไม่มีอำนาจซื้อพวกทรัพย์สินอะไรต่างๆในประเทศราคาก็ลดลง งั้นอันเนี้ยก็คือสิ่งที่ เป็นความเสี่ยงที่เราจะต้องคล้ายๆกับว่าตระหนัก ว่าเราสามารถที่จะเดินทางไปทางนั้นได้ และที่สำคัญถ้าเราดูตัวอย่างจากญี่ปุ่นเนี่ยนโยบายการคลังนโยบายการเงินในลักษณะของการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นครั้งคราวเรื่องของการลดดอกเบี้ยนิดดอกเบี้ยหน่อยเนี่ยไม่สามารถจะช่วย ทำให้เศรษฐกิจออกจากตัวนี้ได้ ในการที่เราจะขยับขยายออกจากความเสี่ยงตรงนี้ได้เนี่ยมันต้องมาจากการปฏิรูปตัวเศรษฐกิจเลยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ญี่ปุ่นก็ไม่ได้ทำในช่วงนั้นนะ แล้วจงมีปัญหามาถึงวันนี้ค่าเงินเยนก็อ่อนอ่อนอ่อนมากๆเลย ก็เป็นการปรับตัวของกลไกตลาด ที่ ญี่ปุ่นก็คล้ายๆกับว่า ไม่สามารถที่จะลดดอกเบี้ยได้ถูกไหม เนื่องจากภาวะเป็นแบบนี้ แล้วก็เลยใช้ตลาดก็เลยคล้ายๆกับว่าปรับค่าเงินเยนให้อ่อนลง ซึ่งมันก็ช่วยทำให้เศรษฐกิจญี่ปุ่น ในการปรับตัว ดูตัวเลขล่าสุดนี่ค่าเงินเยนที่อ่อนเนี่ยทำให้ธุรกิจท่องเที่ยวในญี่ปุ่นบูมมากเลยนะ คนเดินทางนักท่องเที่ยวไปญี่ปุ่นกันเดือนละ3-4 ล้านคนนะครับ